นี่ต่อมาเมื่อกี้ชื่อเรื่องไปแล้ว ต่อมาวัตถุประสงค์บ้าง ในการเขียนวัตถุประสงค์งานวิจัย วัตถุประสงค์เป็นตัวบอกว่าผู้วิจัยจะทำอะไร เมื่อมีชื่อเรื่องแล้ว แล้วเราจะทำอะไรล่ะ เพราะชื่อเรื่องกับวัตถุประสงค์มันต้องไปด้วยกัน วัตถุประสงค์ตัวนี้นะคะ จะเป็นตัวที่ อาจจะมีหลายข้อก็ได้ อยู่ในรูปของประโยคบอกเล่า ต้องสั้นกระชับได้ใจความ การมีวัตถุประสงค์หลายข้อเรียงลำดับกันเนี่ย มันมีวิธีการว่าอาจจะเรียงวัตถุประสงค์ตามลำดับขั้นในการทำวิจัยก็ได้ หรือจะเรียงตามลำดับความสำคัญของวัตถุประสงค์แต่ละข้อก็ได้ แล้วแต่ผู้วิจัยเรียงลำดับนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ที่ครูเห็นมักจะเรียงตามลำดับของการดำเนินงานในการทำวิจัยเป็นขั้นขั้นขั้น ขั้นแรกจะทำอะไรก็ว่าไป ขั้นที่2ทำอะไรก็ว่าไป เป็นวัตถุประสงค์นะคะ วัตถุประสงค์ตัวนี้ส่วนใหญ่ต้องเป็นประโยคบอกเล่า ขึ้นต้นด้วยเพื่อ ต้องขึ้นต้นด้วยเพื่อนะคะ ถ้าไม่ขึ้นต้นด้วยเพื่อนี่ผิดหลักการวัตถุประสงค์เลยนะ ขึ้นต้นด้วยเพื่อแต่ต้องตามด้วย action คือต้องบอกว่าแล้วข้าพเจ้าจะไปทำอะไรในงานนี้ เพราะฉะนั้นในวัตถุประสงค์แต่ละข้อ มันจะสะท้อนว่าวัตถุประสงค์ข้อที่1ผู้วิจัยจะทำอะไร เพื่อตอบโจทย์วัตถุประสงค์นั้นๆ งั้นเพื่อต้องบวก action ต้องเห็น action นะว่าเราจะทำอะไร ลองดูตัวอย่างจากชื่อเรื่องวิจัยชื่อนี้นะคะครูเอาชื่อเรื่องที่3มาเป็นตัวอย่าง ชื่อเรื่องบอกว่าจะพัฒนา achievement โดยใช้ e-learning และการเรียนรู้แบบร่วมมือ เห็นไหมคะ วัตถุประสงค์ของเขาก็เลยบอกว่า อันดับแรกเพื่อ เห็นไหม ข้อ1 ข้อ2 ข้อ3 ขึ้นต้นด้วยเพื่อ นั้นผ่านเกณฑ์และอันแรกมือขึ้นต้นด้วยเพื่อ อันที่2ต้องตามด้วยอะไรคะ อันที่2ตามด้วยอะไรนะคะ
Action
action เนาะ
Action
Action ครับ
action นะคะ โอเคครูถามเป็นระยะการหลับนะคะ เพื่อบวก action <laughs> เพราะฉะนั้นข้อที่1 action คือนักวิจัยจะไปทำอะไรคะ
พัฒนา
ไปพัฒนา เห็นไหม พอเราเห็นวัตถุประสงค์ปั๊บเรารู้เลยว่าเดี๋ยวข้อนี้นะ นักวิจัยจะมีกระบวนการในการไปพัฒนาไอ้เจ้า e-learning แล้วก็จะไปหาประสิทธิภาพด้วย นั้นมันจะมีกระบวนการในบทที่3ตามมา ว่านั้นกระบวนการแรกของงานวิจัยนี้คือต้องไปพัฒนาและหาประสิทธิภาพของ e-learning และการเรียนรู้แบบร่วมมือ วัตถุประสงค์ข้อที่2ขึ้นต้นด้วยเพื่อ action ของเขาคือเขาไปทำอะไรคะ
เปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์
ไปเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์นั่นแปลว่าอะไรคะ จะไปเปรียบเทียบได้ แปลว่าเขาต้องเอาไอ้เจ้า e-learning เอาไปใช้ ถูกไหม พอเอาไปใช้เสร็จปั๊บเขาก็เอาผลลัพธ์จากการใช้ ก่อนใช้กับหลังใช้มาเปรียบเทียบกัน เพราะฉะนั้นการดำเนินงานวิจัยในบทที่3ของเขา มันก็จะสอดคล้องว่าอะไรคะ หลังจากขั้นแรกไปพัฒนาเครื่องมือแล้ว ขั้นที่2เอาไปลงไปใช้กับนักเรียน แล้วก็เปรียบเทียบซะให้เรียบร้อย นั้นวัตถุประสงค์มันจะสะท้อนถึงกระบวนการวิจัยได้ด้วยนะคะ ข้อที่3เพื่อบวก action action นักวิจัยจะไปทำอะไรคะ
ศึกษา
ความพึงพอใจ ศึกษาความพึงพอใจ
ไปศึกษาถูกต้องไปศึกษาความพึงพอใจ แปลว่าผู้วิจัยเขามีความใส่ใจนะเขาไม่ได้อยากจะทดลองแล้วก็จากไปแต่เขาอยากรู้ว่าไอ้เจ้า e-learning ที่เขาใส่เข้าไปกับผู้เรียนเนี่ยเด็กพึงพอใจไหม บางทีมันพัฒนาผู้เรียนจริงนะคะแต่เด็กเครียดเด็กรู้สึกครูมากดดันเหลือเกินใส่ทรีทเมนต์โน่นนี่นั่นกดดันเด็กอาจจะไม่พึงพอใจก็ได้นั้นเขาอยากจะตรวจสอบว่าไอ้ทรีทเมนต์ของเขาเนี่ยมันทำให้เด็กพึงพอใจด้วยหรือเปล่า มันก็นำมาสู่อะไรคะกระบวนการวิจัยของเขา ว่ากระบวนการวิจัยของเขาต้องสะท้อนนะว่าต้องมีการศึกษาความพึงพอใจปิดท้ายด้วยหลังจากที่เด็กได้รับทรีทเมนต์ได้รับการใช้บทเรียน e-learning เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาเราไปดูในบทความวิจัยของเรา พอเราดูชื่อเรื่องปั๊บชื่อเรื่องกับวัตถุประสงค์เห็นไหมคะต้องไปด้วยกัน วัตถุประสงค์ปั๊บเราจะต้องลิงก์ไปหากระบวนการของเขาว่าอ้าววัตถุประสงค์มี3ข้อใช่ไหมนั้นในกระบวนการวิจัยของเขาในตัวบทความของเขาเนี่ยค่ะมี part ไหนที่เขาสะท้อนว่าเป็นการหาประสิทธิภาพพัฒนาเครื่องมือมีบอกเราไว้ไหม มีส่วนไหนที่บอกว่ามีการเปรียบเทียบผลการเรียนรู้ของเด็กก่อนกับหลังใช้มีบอกเราไว้หรือเปล่า มีส่วนปิดท้ายไหมไหนสัญญาว่าจะไปดูความพึงพอใจของเด็กไอในบทความเนี่ยนำเสนอเอาไว้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันต้องสอดคล้องไปด้วยกันหมดเวลาเราดูบทความนะคะ ส่วนใหญ่นักวิจัยบอกว่าเขียนวัตถุประสงค์ไว้เยอะเลยพอตอน result นำเสนอผลนำเสนอแค่2ข้อลืมนำเสนอผลการศึกษาความพึงพอใจ แบบนี้ก็แปลว่าคุณภาพเริ่มไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วนะคะนักวิจัยเริ่มละเลยวัตถุประสงค์ตัวเองไปนะ ทีนี้ในตัวกรอบสีเหลืองของครู เพื่อเป็นแนวทางในการนำผลวิจัยไปใช้ปรับปรุงและแก้ไขปัญหาต่างๆถามว่าข้อความนี้เป็นความมุ่งหมายหรือวัตถุประสงค์วิจัยหรือไม่
ไม่เป็นครับ น่าจะสลับคำครับอาจารย์
ชัยฤทธิ์บอกว่าไม่เป็นน่าจะสลับคำเอาละชัยฤทธิ์ไม่เป็นแล้วคนอื่นล่ะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการนำผลวิจัยไปใช้เนี่ยครูขอดูหน้าหน่อย ใครว่าเป็นให้ตอบ1ยกนิ้ว1นิ้วใครไม่เป็นให้ตอบ2งั้นตอนนี้ช่วยเปิดกล้องนิดนึงนะคะชาลิบอกตอบ2แน่นอนครับอาจารย์ คนอื่นๆล่ะคะ คนอื่นตอบอะไรกันบ้าง วิเวียนตอบ2ครูนัทบอกไม่เราจะตอบ1คนอื่นล่ะคะ ชนาทิพย์บอก2เหมือนกัน ต้นบอก2เอาละ พิมพ์ยังไม่ได้ตอบนะ พี่หลวง
จารย์หนูตอบสอง
ตอบ2นิสากรตอบ2นะคะโอเครู้สึก2จะเยอะนะครูพลึกล่ะคะใช่ครูพลึกหรือเปล่า
ครับ
ครูพลึกตอบอะไรคะ
สองครับ
2นะ แล้วชลันกรชลันกมลล่ะคะชลักกม
รักกมลปะคะ
ลค่ะ
สองค่ะ
ตอบ2นะคะ บุญรัตดาล่ะคะตอบอะไรเอ่ย
ตอบสองค่ะอาจารย์
ตอบ2นี่ไม่ได้แบบ2เยอะเราเอา2ด้วยไม่ใช่ใช่ไหม
อ่ะ ฟังอยู่ค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่ตอบ2มีครูนัทตอบ1เมื่อกี้ใช้ลิสต์เอ๊ะหรือเราจะ1 d 2หรือ1 2หรือ1แต่เราสอบทั้ง2ทั้ง1เลยเหรอไม่ได้นะคะเราต้องตัดสินเลือกสักทางนะพิมพ์เลือกอะไรคะพิมพ์
พิมพ์
ตอบอะไรนะมี่
ไม่รู้ครับอาจารย์น่าจะสองมาครับ
เอ้ยเราต้องตัดสินใจเราเวลามีทางเลือกให้เดาเราต้องเดาเพราะโอกาสถูกมัน 50-50โอเคตอบ2ในเมื่อทุกคนส่วนใหญ่ตอบ2เพราะฉะนั้นครูก็เลยตอบ2ด้วย
สองครับอาจารย์
<laughs> ดีไหมเนี่ย
ดีครับ
ใช้หลักประชาธิปไตยแบบผิดๆเนาะไม่ได้เนาะต้องหลักวิชาการมาเกี่ยวข้องด้วยนิดนึงนะคะ หลักการก็คือข้อนี้ไหนขอกลับไปดูหน้าจอใหม่ก่อนเริ่มลืมคำเพื่อเป็นแนวทางในการนำผลวิจัยไปใช้ ขึ้นต้นด้วยเพื่อมาแล้วครึ่งหนึ่งนะ แต่เพื่อนี้ต้องบวก action จำได้ไหมคะเพื่อต้องบวก action ถามว่าเราเห็นประโยคนี้แล้วอะเราเห็น action ในงานวิจัยไหม ว่านักวิจัยเขาจะมีกระบวนการในการทำยังไงบ้าง ในข้อความนี้
เขาจะนำผลวิจัยไปใช้ครับ
แปลว่ามันเสร็จสิ้นกระบวนการไปแล้ว ถูกไหมคะ
ครับ
แปลว่ามันไม่ได้อยู่ในกระบวนการวิจัยของเขานะ เพราะฉะนั้นข้อความนี้ไม่ถือเป็นวัตถุประสงค์การวิจัยนะคะ
อืม
แต่ข้อความนี้จะเป็นอะไรคะ
ข้อเสนอ
ประโยชน์ที่ได้รับ จากการวิจัยเพราะเขานำผลวิจัยไปใช้ต่อ เห็นไหมแต่เขาไม่ได้บอกว่าเขาทำอะไรในงานนี้นะเพียงแค่ว่าพอหลังเสร็จสิ้นงานนี้แล้วเนี่ยเขาจะนำข้อมูลเนี้ยไปใช้เป็นแนวทางในการนำผลวิจัยไปใช้ต่อ ข้อความแบบนี้ค่ะ มักจะมีนิสิตเขาเรียกว่า misconception ก็คือมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนเอาไปใส่เป็นวัตถุประสงค์ข้อสุดท้าย ในงานวิจัยของตัวเองซึ่งผิด นะคะ การใส่แบบนี้ถือว่าผิดนะเพราะถือว่ามันไม่มีกระบวนการเกิดขึ้นในกระบวนการทำวิจัย แต่มันควรจะไปอยู่ในไหนนะคะเมื่อกี้นี้ครูบอกไปแล้ว
ประโยชน์ที่ได้รับ
ถูกต้องประโยชน์ที่ได้รับ ประโยชน์ที่รับก็คืออะไรได้องค์ความรู้ได้โน่นได้นี่ได้นั่นแล้วก็เพื่อจะได้นำไปใช้ในการปรับปรุงและแก้ไขปัญหาต่างๆตามมา แบบนี้คือประโยชน์จากงานของเรา นะคะนั้นอย่าเผลอไปใส่ในข้อสุดท้ายนะครูเห็นนะบางคนชอบไปใส่เป็นข้อปิดข้อสุดท้าย ว่าเป็นเพื่อเป็นแนวทางในการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้อะไรก็แล้วแต่นั้นถือว่าไม่ใช่กระบวนการวิจัยของเราทั้งสิ้นนะคะต้องเคลียร์ concept ตรงนี้ก่อน
ถ้าเขาใช้เป็นเพื่อพัฒนาแนวทางนี่ก็ได้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ถ้าเปลี่ยนเป็นเพื่อพัฒนาแนวทางได้เพราะว่าเราเห็น process ว่านักวิจัยเนี้ยจะมีกระบวนการในการไปพัฒนาแนวทางต่อมันก็จะไปปรากฏในบทที่3หรือกระบวนการวิจัยของเขาเขาจะพัฒนายังไงให้เราเห็นต่อแบบนี้ใช้ได้นะคะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เอาล่ะ เมื่อกี้เราเห็นวัตถุประสงค์แล้ว เราจะทำวิจัยได้ต้องไปดูหลักการเขียนที่มาและภูมิหลังด้วยซึ่งทุกคนก็ต้องเขียนเหมือนกันถูกไหม คำถามของครูถามว่าระหว่างการรีวิว literature คือการทบทวนวรรณกรรม กับการเขียนภูมิหลังที่มาความสำคัญควรทำอันไหนก่อน ควรรีวิววรรณกรรมก่อน หรือว่าควรมานั่งเขียนภูมิหลังที่มาความสำคัญก่อนดี
รีวิวก่อนครับ
รีวิวก่อน
ถูกต้อง ต้องรีวิวก่อนนะคะ เพราะการรีวิวจะทำให้เรารู้เขารู้เรา รู้สภาพทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับงานของเรา และผลจากการรีวิวเนี่ยแหละค่ะจะทำให้เราสามารถมาเขียนภูมิหลังและที่มาความสำคัญได้ชัดเจนมากขึ้น เพราะเรารู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น มีใครเขาทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วเขาได้ผลยังไง แบบนี้นะคะน่าต้องรีวิวก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเขียนภูมิหลังจะง่ายขึ้นเยอะเลย มีนิสิตครูพยายามจะเปลี่ยนทฤษฎีโดยการเขียนภูมิหลังก่อน บอกอาจารย์หนูนั่งจ้องมาเดือนนึงแล้ว หนูเริ่มต้นไม่ถูกจะเขียน